โจทย์ของผม
ครับ
คือหนึ่งเลยอยากได้รถที่มีสไตล์
อ่า
2มีกำลังเครื่อง
อ่า
3เลยต้องแต่งที่เดียว all in one แล้วให้จบเลยของพี่
ครับ
TPM ทำได้ไหม
TPM จัดให้ได้พี่แบบครบเซตเลยจองวันนี้รับพรุ่งนี้ได้เลยขับสี่
อ่ะ มีของเลย
มีที่พี่
ผมอยากได้รถครึ่งหนึ่งเป็นสีเขียวอีกครึ่งเป็นสีเหลืองหลังคาส้มล้อขาว
แรปหรือทำสีมีหมด
สุดท้ายกูได้กลับบ้านแล้ว
สมใจนะเสียตังค์อะ
สมใจเลยเสียตังค์สมใจเลยพลุงพลังนี้ไหม
เท่าไหร่ในกล่องนี้เท่าไหร่เนี่ย
800,000 กว่า
800,000 กว่าไปกลับเถอะไป
กลับได้แล้ว แล้วเราก็เลือกการแต่งตัวได้เหมาะกับสีรถมากเลยนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ก็คือวันที่5ธันวานะครับแล้วก็ถือฤกษ์งามยามดีนี้แหละฮะรับรถทันทีหลังจากที่จองไปในงานมอเตอร์โชว์วันเปิดตัวนะครับวันแรกคือวันที่28พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการจองในงานมอเตอร์โชว์เป็นวันแรกรอบสื่อเนาะเพราะว่าเราก็คุยกันเสร็จแล้วว่าเราอยากได้รถเลย2คือไม่อยากรอนาน3คืออยากได้แบบ one stop service ว่าเราอยากจะ wrap เราอยากแต่งเราอยากใส่สปอยเลอร์แบบนี้ใส่ล้อแบบนี้และที่ไหนทำให้เราได้บ้างนะครับแล้วก็มาค้นพบแล้วว่าที่โชว์รูมนี้นี่คือ TPM ถนนกาญจนาภิเษกนะครับหรือเรียกเต็มๆว่า Chery TPM กาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับที่นี่เราทำอะไรไปบ้างอย่างแรกเลยครับที่ท่านเห็นอยู่สีข้างหลังผมนี่นะฮะไม่สีเดิมๆของมันนะเดิมๆของรถคันนี้เป็นสีขาวครับเราได้ wrap สติ๊กเกอร์จากทาง TPM wrap ให้เราเลยอย่างที่บอกแล้วฮะว่ามันเป็น one stop service จริงๆนะครับเราก็ทำการ wrap ครับ wrap เป็นสีนี้นะมันจะออกแนวรุ้งๆชมพูนิดๆตัดด้วยกระจกสีครีมหางหลังที่เป็นสปอยเลอร์ก็สีครีมเช่นกันครับเรามีโจทย์โจทย์หนึ่งเราจะบอกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนล้อเลยอยากได้ล้อเดิมๆนั่นแหละแต่ทำยังไงให้ล้อเดิมๆของเรามันดูไม่เดิมครับทาง TPM ก็จัดให้ครับตัวนี้เป็นตัวครอบล้อคล้ายๆ Aero Disc นะครับเราก็จัดใส่ให้เต็มที่เลยนะฮะนี่ก็เป็นขอบ 21 ครับเขาก็สั่งมาจากต่างประเทศให้เราโดยเฉพาะนะฮะใครอยากได้แบบผมก็ติดต่อ TPM ได้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับโครงการหลังจากนี้ที่เราต้องทำกันอย่างต่อเนื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหน้าจอตัวนี้ที่นี่ก็แต่งแล้วครับครบ one stop service เช่นกันนะครับถ้าหากว่าท่านดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากได้แบบผมบอกอย่างนี้นะราคารถอ่ะมันเป็น one price policy คือทุกที่มันเหมือนกันหมดนี่แหละฮะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคือหนึ่งเลยน้องส้มคนนี้น้องส้มคนนี้ลูกน้องเซลล์น้องส้มนะครับเป็นเซลล์อยู่ที่ TPM โทรหาเที่ยงคืนก็รับโทรหา5ทุ่มก็รับโทรหาทั้งวันทั้งคืนนี่โทรดุดเมียโทรดุดเมียคนหนึ่งแล้วรำคาญพี่ไหมพี่ถามจริงรำคาญไหม
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ ล้อเล่นค่ะ
โอเคเปลี่ยนแล้วที่ปิดแล้ว รำคาญไหมถามจริง
ไม่ค่ะ
เนาะโทรหากี่โมงก็รับโทรหาทุกวันนะครับตามผลไฟแนนซ์ตามให้ทุกอย่างแล้วมีกระทั่งว่าพี่ตอนนี้นะรถเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวด่วนนะถ้ากลับมาเดี๋ยว wrap ให้ใหม่เลยทำดีทุกอย่างนะครับคือนี่ถ้าพี่อยากได้หน้าจอได้ไหม
ได้
ค่ะ
และถ้าสมมติคนที่ดูคลิปนี้อยู่อยาก wrap แบบพี่ได้ไหม
ทำได้ค่ะ
อยากได้ล้อแบบนี้
ทำได้
อยากได้ไฟแบบนี้นี่ดูไฟดูไฟนี่ไฟแบบนี้
ทำได้หมดเลยค่ะ
คำถามต่อมาไอ้รถเนี่ยมันเป็นราคาเดียวกันหมดและของแต่งพวกนี้มีส่วนลดให้ปะ
เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษถ้ามาจากพี่โอมค่ะ
หน้าจอด้วยนะครับหน้าจอมันมีแค่หน้าจอกลางที่ทุกท่านเห็นแต่ของผมไม่ของผมมี2จอนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่อยากได้รถเลยนะครับไม่ต้องรอของสีขาวมีไหม
ใช่ มีค่ะ
ขับ2 ขับ4 สีส้ม
มีค่ะ มีค่ะ มี
สีดำสีเทา
มี มี
สีเขียว
มีหมดค่ะ
มีหมดเลยนะฮะที่นี่สต็อกแน่นนะครับน้องส้มฝากเบอร์เลยค่ะ
ค่ะถ้าลูกค้าสนใจตัว Chery V23 นะคะสามารถโทรหาส้มได้เลย 062-326-4244 ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะน้องคนตัวสั้นๆคนนี้แหละฮะแต่ใจเขาใหญ่มากเขาดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะฮะวันนี้ขอตัวลาครับเดี๋ยวผมขอไปเสพความสุขกับรถคันนี้ก่อนสวัสดีครับ